เฮ่อจินซินใช่ไหม <laughs> มีความสามารถอะไร
ต้องมีความสามารถด้วยเหรอ
ใช่ ต้องมีแน่นอนสิ
อ๋อ ชันสูตรศพ
ชะ ฮะ
พูดง่ายๆก็ไม่ว่าจะจมน้ำโดนเผาโดนพิษหมดลมสำลักตายแบบไหนข้าก็ชันสูตรได้ภายในหนึ่งชั่วยามเลยล่ะ
หือ
<laughs> แม่นาง อย่าเล่นสิ ฟังนะ รีบไปเถอะไป
นี่ใครเขาเล่นกันข้าจะบอกว่าอย่าดูถูกความสามารถของข้านะที่จริงการชันสูตรเป็นความรู้อย่างหนึ่ง
เออข้า
หุบปาก
เออ
ให้นางพูด
งั้นขอเริ่มจากการสำรวจศพง่ายๆก่อน นั่นก็คือชายสำรวจซ้ายหญิงสำรวจขวากลางคืนถึงเช้าหยิกนิ้วกลางเช้าถึงบ่ายก็แบมือเย็นถึงตอนกลางคืนนั้นกำมือรู้เวลาตายจากมือคนตาย พวกท่านต้องถามแน่ๆถ้าหากคนตายเหลือแค่กองกระดูกควรทำยังไง นี่แหละคือสิ่งที่ยาก ต้องนึ่ง เออก็เหมือนกับนึ่งซาลาเปานั่นแหละการนึ่งนี่ถ้าในกระดูกมีแผลมีรูแค่ดูก็รู้แล้วจบแล้วล่ะ
โอ๊ย มีพิษ
อืมอืม อ๋อเยี่ยมเลย อืมแม่นางคนนี้เนี่ยนะข้าชอบเลยตาแก่ จัดการให้ด้วย
ว่าไงนะ ลูกพ่อ ถึงรสนิยมของเจ้าอาจจะแปลกไปสักหน่อยแต่ว่า ในเมื่อเจ้าชอบแม่นางคนนี้ พ่อคนนี้ จะไม่รับปากได้ยังไง
ตาแก่ นี่เอาจริงเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วโธ่ บรรยากาศดี พวกเจ้า สนุกกันให้เต็มที่นะเดี๋ยวพ่อไป <laughs> จดทะเบียนให้เอง <laughs> หลีเจียไปกัน <laughs>
นี่เดี๋ยวตาแก่
<laughs>